เริ่มต้นจาก background ครับ จริงๆเราลองเห็นลองดูหน้าคนสองคนนี้นะครับ จะเห็นว่าดูคนหนึ่งดูเศร้าใบหน้าดูเศร้าหมองส่วนอีกคนหนึ่งเนี่ยใบหน้าดูสดใสขึ้น สังเกตว่าเขาไม่ได้ทำศัลยกรรมอะไรเลยนะครับ เพียงแต่ทำแค่การทำศัลยกรรมยกมุมปากนิดเดียวเอง เห็นไหมครับว่าการที่มุมปากเราคว่ำเนี่ยมันจะทำให้ใบหน้าเราดูเศร้าหมองได้ แต่พอจากมุมปากจากที่คว่ำเนี่ยยกขึ้นเพียงเล็กน้อยเนี่ยอันนี้จะทำให้ใบหน้าดูสดใสขึ้น แล้วก็ทำให้ เวลาเข้าสังคมนะครับ เวลาทำงานก็ดูมั่นใจมากขึ้น อันนี้เป็นที่มาครับว่าทำไมคนถึงนิยมที่อยากจะให้มุมปากเนี่ยมันยกขึ้นมากกว่ามุมปากที่ตกลงนะครับศัลยกรรมที่ได้รับความนิยมปัจจุบันครับ นอกจากการทำศัลยกรรมยกมุมปากเนี่ยเราก็จะทำพร้อมกับการทำปากกระจับหรือการทำปากบางด้วยนะครับ สังเกตว่าริมฝีปากที่หนานะครับ มันจะทำให้มุมปากดูคว่ำลงโดยอัตโนมัติ เพราะว่าริมฝีปากที่หนาตรงกลางเนี่ยมันจะค่อยๆ curve ลงแล้วก็บางตรงตรงริมครับ ดังนั้นเนี่ยคนที่มีริมฝีปากหนาจึงดูเหมือนมุมปากคว่ำลงด้วยตามธรรมชาติครับ แต่ถ้าเราทำศัลยกรรมนอกจากยกมุมปากแล้วเนี่ยเราทำให้ริมฝีปากบางลง แล้วก็ทำให้มี curve มากขึ้น หรือเรียกว่าการทำ ศัลยกรรมปากกระจับร่วมด้วย อันนี้จะทำให้ทั้งริมฝีปากบางนะครับ แล้วก็มุมปากดูยกขึ้นอย่างธรรมชาติด้วย นี่เป็นศัลยกรรมที่นิยมกันในตอนนี้นะครับ เราย้อนมา